ผมป้องนะครับจาก Tonal Balance นะครับ จะมาคุยเกี่ยวกับว่า ทาง Tonal Balance เรามีมุมมองเกี่ยวกับตลาดเครื่องเสียงไฮไฟยังไงบ้าง แล้วก็จุดยืนของเราคือในตลาดเครื่องเสียงไฮไฟเนี่ย คือ คือแบบเราคิดยังไงแล้วเราเราเราอยากจะมีจุดยืนยังไงบ้าง คือ Tonal Balance เราก็ ก็เรียกว่าเป็นชื่อใหม่ที่เราเพิ่งมาตั้งจากที่ชื่อเก่ามันเคยเป็น Audio แบบหนึ่งหกแปดก็ตั้งแต่สมัยนั้นมาก็เดี๋ยวนี้มีคนใช้หนึ่งหกแปดเนี่ยเยอะมากจน ผมเริ่มคิดว่ามันดูโหลแล้วก็ ผมว่ามันจะเริ่มเป็นการเข้าใจผิดว่าเฮ้ยเราเป็นกลุ่มของหนึ่งหกแปดอะไรสักอย่างหรือเปล่า ผมก็เลยคิดว่ามันน่าจะถึงเวลาต้องเปลี่ยนชื่อบริษัทและให้มันให้มันดูเป็นไฮไฟให้มันจำง่ายมากขึ้นก็เลยเปลี่ยนจาก Audio หนึ่งหกแปด เป็นเป็น Tonal Balance ส่วนผมป้องเนี่ย ก็ทำนำเข้าตัว Entreq เนี่ยมาตั้งแต่ท้ายปี สองพันสิบสาม มาเริ่มทำตลาดจริงๆประมาณปี สองพันสิบสี่ ทำมาได้ก็ประมาณ แปด ปีได้มั้งประมาณแปดประมาณแปดปีเต็มๆแล้วอาจจะเริ่มเรียกว่าเริ่มเข้าปีที่เก้าแล้วกันครับเรียกว่าวันนี้ผมขอมาแชร์ประสบการณ์สิ่งต่างๆก็ที่ผมเคยเจอมา แปดเก้า ปีโดยส่วนมากแล้ว แทบจะทั้งหมดก็คือผมมักจะไป service ลูกค้าต่างๆก็ ถามว่าเรามีมุมมองกับ ทางลูกค้ากับทางตลาดไฮไฟยังไงเนี่ยก็อย่างแรกเลยคือเอ่อ ผมเนี่ยก็ไป service ลูกค้ามากหน้าหลายท่า หลายท่านไม่ว่าจะเครื่องเสียงชุดเล็กเครื่องเสียงชุดใหญ่ คืออย่างหนึ่งที่ผมรู้ได้เลยก็คือคือในตลาดคือไฮไฟเนี่ย ลูกค้าเนี่ยหลากหลายมากมีหลายแบบหลายประเภทจริงๆคือเดี๋ยวผมจะขอแยกแยะเป็นคือเป็นคือเป็นสี่ประเภทหลักๆแล้วกัน ประเภทแรกเนี่ยจะจะจะอ่านง่ายที่สุดใช้คำว่าอ่านง่ายที่สุดเช่นจะดูง่ายที่สุดก็คือผู้เรื่องการผู้ที่ต้องการจะมีเครื่องเสียงไว้ใช้ ให้เคยเสียงมันออกเลยเนี่ยที่บ้านเช่น เอ่อเครื่องเสียงตัวเนี้ยคือมันรองรับสาย Toslink ไหม เอ่อมันสายรองรับ coax มันไอตัว input มันมีกี่ตัวตัว output มันมีกี่ตัวคือเรียกว่า เออคือมันรองรับ stream หรือเปล่าหรือว่าเป็น turntable หรือว่าเป็นหรือว่าเป็น ซี ดี อะไรก็แล้วแต่ก็คือซื้อเครื่องเสียงมาให้ตรงกับความต้องการที่เขาจำเป็นต้องใช้ อ่าตรงตรงนี้เลยก็คือลูกค้าประเภทแรกง่ายๆเลยเช่นเออคืออยากมีลำโพงสักคู่หนึ่งเอาไว้ในห้องนอนเผื่อว่าเวลาอยากจะ นอนคืออยากจะเปิดเอาไว้เคลิ้มๆเล่นๆเบาๆแล้วก็คือแบบคืออยากให้มันรองรับสตรีมมิ่งก็รองรับสตรีมมิ่งคือถ้าถ้าอยากให้มันให้มันรองรับ เป็น turntable ก็คือให้มันรองรับเป็น turntable อ่าอันนี้อันนี้ถือว่าเป็นลูกค้าประเภทแรกที่ที่ที่ผมเห็นซึ่งจริงๆเวลาบริการ service เครื่องเสียงเนี่ย บอกเลยว่า จริงๆถือว่าถือเป็นงานละเอียดต้องใส่ใจนะ แล้วก็ถือว่าเป็นงานหนักเพราะว่า โดยปกติเนี่ยเครื่องเสียงมันมันไม่เบา แต่ก็เป็นถือว่าเป็นโชคของผมที่ผมไปถึงคือผมก็มักจะไม่ได้ไป นั่งนั่งก้มๆยกๆเงยๆเครื่องเสียงเขาแหละ คือผมก็แค่อาจจะก้มๆเงยๆเสียบใส่กราว <laughs> ให้คือคือแบบให้เขาดูกลุ่มลูกค้าประเภทที่สอง กลุ่มเนี้ย เขาเรียกว่าเออ เป็นกลุ่มที่เสพการตลาดแล้วก็ภาพลักษณ์ของแบรนด์ กลุ่มนี้มีเยอะมากนะครับ ผมคิดว่าอย่างนั้น คือเครื่องเสียงเนี่ยไม่ว่ายังไงเปิดมา ถ้ามันใช้งานได้ดีเนี่ย เปิดปุ๊บติดปั๊บเออบางทีเครื่องนี้ร้อนน้อยร้อนมาก อันนี้ก็ส่วนหนึ่งแต่ว่า ตัวภาพลักษณ์ของแบรนด์แล้วก็ตัวผู้นำเข้าแล้วก็ บริการ service ของทีมผู้นำเข้าเนี่ย ผมว่าตรงนี้เป็นจุดหลักเลยแหละที่ทำให้ผู้ซื้อเนี่ยอยากจะตัดสินใจซื้อแบรนด์นี้หรือเปล่า ซึ่งในการพูดถึงที่ว่าการเสพ คือแบบคือคือการเสพการตลาดตรงนี้เนี่ย คือคือแบรนด์ก็ส่วนหนึ่ง ไอตัว spec sheet ก็ส่วนหนึ่ง ที่มาของประประเทศที่มาของสินค้านี้ก็ ผมว่าบางทีอาจจะ อาจจะเรียกได้ว่าเป็นตัวกำหนดเลยนะ คือในบางทีบอก คือมาจากไหนเนี่ย เออแถบยุโรปครับอืมฟังดูน่าเล่นนะ ผมถามว่าถ้ามาจากไหน คือผมขอไม่เอ่ยละอาจจะแถวแถวเอเชียอะไรเงี้ยบอก มันดูไม่หรูเท่าไหร่ มันดูไม่ดีเท่าไหร่ มันดูไม่ค่อยมี คลาส คือแบบคือมันไม่ใช่แค่แบรนด์หรือว่า เอ่อที่มาของประเทศด้วย แต่มันไม่แต่มันหมายถึงความตั้งใจของผู้ขาย ก็คือความคือการบริการ การให้ข้อมูลหลาย ๆ อย่าง คือรวมทั้งการนอบน้อม ความความตั้งใจจริงที่จะขาย คือการลง detail คือรายละเอียด ข้อมูลตรงนี้ก็คือ เอ่อ ซึ่งเอ่อซึ่งจากประสบการณ์ของผมเห็นมาเนี่ย วิธีการขายที่อยู่ในที่นี้ที่ที่อยู่ในตลาดเราเนี่ย แต่ละเจ้าก็มีวิธีการขายที่ เรียกว่าสุดโต่งกันคนละฝั่งเลยนะ ก็ตอนนี้บางเจ้าก็วิธีขายอย่างนั้นวิธีขายอย่างนี้ เอ่อ ผมเห็นอยู่ ผมเห็นเอออยู่ท่านหนึ่งก็เรียกว่าท่านก็มีอายุเยอะอายุเยอะแล้วก็เป็นอยู่ในวงการมาก็นานแล้ว เรียกว่าเวลาจะขายลำโพง เวลาจะเดินเข้าหาลูกค้าทีเนี่ย ถึงขั้นคุกคุกเข่าเข้าไปหาครับ แบบโอ้โห คือ ผมต้องเรียกว่าโอ้โหผมผมเห็นแล้วต้องเรียกว่าชื่นชมท่านนะเพราะตัวผมเองแบบให้ก้มๆเงยๆคุกเข่ายังต้องเข้าไปอีกผมแบบคงเข่าผมคงไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ย ขนาดท่านผู้นี้ก็ยังอายุก็ยังเรียกว่าแบบแก่กว่าผม คือนอบน้อมผมคิดว่านะเท่าที่ผมสังเกตนะ ผมว่าลูกค้าเขาทุกคนนะเห็น เห็นคือเห็นถึงความ ความนอบน้อมถ่อมตน เห็นถึงความ ตั้งใจจริง พยายามที่จะบริการขายของเขา ก็เรียกว่า เคย product อะก็ส่วนหนึ่งนะผมผมผมก็คิดว่า product เขาดีมากแหละ แต่อีกข้อนึงก็คือผมคิดว่าลูกค้าเนี่ยเห็นถึงความจริงใจในในการขายในการ service ในการบริการของเขา ผมว่าตรงนี้มันน่าจะเป็นจุดที่ทำให้เขาชนะใจ ลูกค้าเขาได้ คือคือทำให้เขามียอดกว่าเจ้าอื่นด้วยซ้ำไป อันนี้ อันอันนี้เป็นเพียงความเห็นส่วนตัวผมนะ อันนี้จะตื้นลึกกว่านั้นผมก็ไม่แน่ใจแต่ว่าแต่ว่าแต่แต่ว่าจากที่ผมเห็น ซึ่งลูกค้าคือในกลุ่มเนี่ยมันก็ ก็อย่างบอกแล้วว่าเสพทั้งแบรนด์เสพทั้งหลาย ๆ อย่างรวมทั้งความสวยงามของเครื่องเครื่องเสียงด้วย บางเจ้าก็อาจก็อาจจะเรียกว่าซื้อชุดเครื่องเสียงอะไปตั้งให้มันสวย ตั้งยังไงก็ได้ให้มันดูอลังการเป็นเฟอร์นิเจอร์ติดบ้าน แต่มันถือว่าเป็นเฟอร์นิเจอร์ติดบ้านที่ใช้ได้จริง คือเปิดใช้แล้วเสียงดีกว่าลำโพงบลูทูธ soundbar ทั่วๆไปแบบอยู่แล้วแหละ ก็ตรงก็ตรงนี้ผมก็คือผมก็ถือว่าคือผมมองว่าเป็นลูกค้าประเภทที่สองซึ่ง คือถ้าถามผมเนี่ย ตัวผมก็มีความเป็นลูกค้าประเภทที่สองอยู่ไม่น้อยนะ คือผมดูด้วยว่าใครขาย อันนี้ส่วนหนึ่งเลย คืออีกข้อหนึ่งก็คือ จะเรียกว่าผมมี ความทรงจำมีอะไรบางอย่างกับแบรนด์บางแบรนด์ อันนี้ไม่ผมคิดว่าผมไม่ได้เอ่ยแบรนด์นี้ในคือในทางที่ไม่ดีนะ คือผมคิดว่าผมน่าจะเอ่ยได้ก็ เด็กๆเนี่ยคือผมผมเกิดมาเนี่ย ก็น่าจะยุคประมาณช่วงปี แปดสิบ เก้าเก้าสิบ เนี่ย ช่วงนั้นมันก็จะมีแอมยี่ห้อ Gryphon ที่ดังอยู่ ผมไม่แน่ใจว่าตอนนั้นผมเด็กจนผมจนผมผมจำความไม่ได้นะ คือแทบจะจำจำความไม่ค่อยได้อะแต่ทันทีที่ผมโตมาแล้วเนี่ย ผมเจอแบรนด์ Gryphon เนี่ย ผมจำได้ทันทีว่าผมรู้จะรู้จักคือแบรนด์นี้ แล้วผมจำโลโก้เขาได้ดีด้วย ผมก็ไม่แน่ใจว่าลุงผมคนไหนหรือว่าปู่ผมหรือพ่อผมเองเนี่ย เขาอาจจะมีเป็นเครื่องเสียงหรือจะเป็นสมุดหนังสือ ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็น Absolute Sound หรือไม่ก็ Seg หรือหรือไม่หรือไม่ก็ Stereophile ผมก็จำไม่ได้แล้วแหละ แต่มันแบบ คือผมอายุแค่สิบหน่อยๆขวบ หรือไม่ก็แปดเก้าขวบนี่แหละ คือหลังจากนั้นมา ถามต่อผมก็ใช่ผมมี Gryphon ตัว <laughs> ซึ่งแอมยี่ห้อเนี้ยคือตอนที่ผมซื้อเนี่ยคือผมซื้อซื้อผู้นำเข้าเก่า ซึ่งก็ผมดูภาพลักษณ์ดู spec sheet เท่าที่ผมจำได้ผมขอเขาไปฟังแค่ครั้งเดียว คือฟังให้มันแน่ใจว่าโทนเสียงแนวเสียงออกมาเนี่ย คือไม่ใช่ไปสุดโต่งที่เราแบบคนละแนวกับเราอะเพราะแนวนี้ฟังอย่างนี้ประมาณนี้ โอเคก็ถือว่าแบบอ่ะเข้าทางแหละไปครั้งเดียวผมซื้อเลย ทั้งๆที่ราคาก็ไม่ถูกนะ ก็หลายแสนอยู่เหมือนกัน แต่มันก็แบบเรียกว่าเป็นการเสพแบรนด์หรือความชอบหรือความฝังลึกที่อยู่ในที่อยู่ในใจเราอะคือด้วยการเสพแบรนด์เสพภาพลักษณ์เครื่องเสียง ทั้งตัวผู้นำเข้าก็ส่วนหนึ่งแล้วก็มันอาจจะเป็น ปมความชอบในใจลึกๆอยู่แล้ว คือเป็นตำนานประมาณว่าเด็กๆเราเคยเห็น เราอยากได้แต่ตอนนั้นคือเรายังซื้อไม่ได้อะ โตแล้วเราอยากซื้อ เราก็ซื้อ มันเป็นความชอบของเขาอะครับ มันมันมันจะเรียกว่าชอบเครื่องเสียงก็ส่วนหนึ่ง จะเรียกว่าชอบการบริการของผู้นำเข้าก็ส่วนหนึ่ง จะเรียกว่าชอบตำนานก็อีกส่วนหนึ่ง ผมว่าผมขอคือผมขอ คือแยกแยะว่ากลุ่มผู้เล่นตรงนี้เป็นถือถือว่าเป็นกลุ่มที่สองแล้วกัน ก็เดี๋ยวต่อมาก็คือ ต่อมาก็คือสิ่งที่ก็ก็คือที่ผมจะพูดก็คือผู้เล่นในกลุ่มที่สามผู้เล่นในกลุ่มที่สามเนี่ย โอ้ <laughs> โทษครับคือกลุ่มนี้เนี่ยสนุกมาก ผมพูดจริงๆกลุ่มที่ผู้ซื้อเครื่องเสียงเนี่ยซื้อมา เพื่อที่เพื่อให้มีสังคม เพื่อให้มีเพื่อน เพื่อให้มีผู้เล่นด้วยเพื่อให้มีผู้มาอยู่ด้วยเพื่อให้มีเพื่อนคุยถ้าถามผมว่าประสบการณ์ผมเจอประเภทไหนที่สุดเนี่ย อาอาจจะมีมีครั้งหนึ่งผม เอ่อได้รับโทรศัพท์บอกว่าเออมีความสนใจในตัว Product ของกาวตัวนี้นะ เออผมก็ถามเออพี่ใช้ลำโพงอะไรครับเครื่องเสียงเป็นอย่างนี้อ๋อเป็น ซี ดี นะครับเข้าเข้า power amp สองตัวนะอะไรอย่างนี้ก็ว่าเข้าไปอ๋อตัว ซี ดี คือมันถือว่าถือว่าเป็นปีด้วยอ่าเข้าใจครับออกลำโพงตัวนี้นะเอาว่าเข้าไปจบ อ่าผมทันทีผมก็นัดกันไปเลยกี่โมงผมก็อ่าคือให้มาถึงบ้านพี่ประมาณสักสองต่อสองทุ่มนะอ่าได้ครับ ไปถึงปุ๊บเฮ้ยไหนจัดการได้ลองเด้ทุกคนถือเครื่องดื่มพร้อมในมือนั่งกันแบบ เฮ้ยไปเลยจัดการเสียบดิไหนลองกล่องนี้เลย คือผมว่าในการที่มีเครื่องเสียงเนี่ยมันก็เป็นการเข้าสังคมส่วนหนึ่ง เพราะว่าเออบางทีเหงาเหงาเออคือเราก็ไปร้านเครื่องเสียงที่เราเคยซื้อ เหงาเหงาคือเราก็ไปพูดได้ว่าเรามีเครื่องเสียงชุดโน้นชุดนี้เราอยากจะเดินเข้าร้านนี้เออเบื่อเบื่อก็ไม่นั่งคุยเออมาคือคือบางเจ้าก็บริการแบบชงกาแฟมาให้ด้วยเออนั่งคุยกันไปด้วยเสวนากันไปด้วยคือทางด้านฝั่งผู้ขายก็ถือว่ามันมันก็มันอาจจะมี เป็นเรียกว่าเป็นโอกาสจบการขายของเขาแหละ ส่วนส่วนทางผู้ซื้อก็คิดว่าวันนี้จะซื้อไม่ซื้อก็เรื่องนึงแต่อย่างน้อยก็อย่างน้อยก็มีเพื่อนคุย อันนี้ก็ส่วนหนึ่งก็คือพูดกับร้านค้าด้วยกับอีกประเภทหนึ่งก็คือเนื่องจากเล่นเครื่องเสียงหน่อยก็หาเพื่อนที่ได้เครื่องเสียงด้วยกันด้วยจะซื้อลำโพงชุดหนึ่งก็เหมือนจัดปาร์ตี้ย่อมๆ ก็คือแบบเฮ้ยจริงเฮ้ยตัวนี้ออกใหม่ซื้อมาแล้วมาลองมาลองมาอันนี้เห็นอันนี้เห็นบ่อยมากจริงมันยังไงอะเครื่องเครื่องเสียงเนี่ย คือเวลาคุณซื้อมาเนี่ยคือ คือคุณเอามาใช้งานเนี่ยคือมันไม่ใช่แค่ฟังไง คือคือมันเอามาทำมันก่อประโยชน์ได้หลายอย่าง คือมันก็เป็นความสุขทางทางใจในการเสพแบรนด์ความชอบส่วนตัวส่วนหนึ่งการได้เห็นมันทุกวันบางคนก็นะโอ้โหเครื่องอะไรเนี่ยออกสวยจริงๆวางตั้งไว้ชั้นวางไม้อย่างนี้นะชุดอย่างนี้โอ้โหถ่ายรูปแล้วโอ้โหดูชอบ อ่าบางทีก็เอาตรงๆตัวผมเองนะ คือถ้าแอมมันโดนจริงๆนะไอ้ที่มีที่มีแบบ volume knob อะแล้วตัวเป็นเชสซี่แบบแบบอลูมิเนียมนะพูดไม่ถูกก็คล้ายๆแบบแค่ผมไปก็ กูก็ไปยิ้มนะยิ้มปุ่นไปเล่นๆก็ยิ้มแล้วนะก็ประเภทที่สี่เนี่ยคือในวงการหลายๆคนเนี่ยเวลาที่ที่เห็นเราซื้อเครื่องเสียงก็จะบอกไอ้คนเนี้ยแม่งเล่นเครื่องเสียงเอางี้อ่าสำหรับผมเนี่ย คำว่าเล่นคำว่าเล่นเครื่องเสียงเนี่ย ผมคิดว่าจะ ผมสำหรับผมคือในความเห็นผมนะ ผมคิดว่าเป็น ก็คือเป็นก็คือเป็นประเภทที่ ซื้อมาแล้วขายไปไอเนี่ยก็คือเล่นเครื่องเสียงก็คือซื้อมา ให้ได้ราคาถูก แล้วขายไปคือให้ได้คือให้ คือให้ขาดทุนน้อยที่สุดหรือถ้าบางทีขายได้กำไรก็ดีก็ยิ่งดีได้ใช้ฟรีแล้วยังได้ขายไปอีกไอเนี่ยเขาเรียกว่าเล่นว่าเล่นเครื่องเสียง แต่สำหรับผมผมผมอยากผมอยากจะเรียกกลุ่มประเภทที่สี่ของผมว่า คนที่ซื้อเครื่องเสียงมาเล่นคนที่ซื้อเครื่องเสียงมาเล่นเนี่ยก็คือ ถึงแม้ว่าซื้อมาแล้ว แล้วคือจะขายไปเนี่ยขายมาแทบไม่ขาดทุนเลยคือหรือว่าคือแบบคือดีไม่ดีซื้อมือสองมา ฟังดีแล้วมีคนมาเสนอคืออยากคือแบบคือแบบคืออยากคืออยากจะซื้อ ที่ราคาสูงกว่าที่เราซื้อมาอีก บางทีก็อาจไม่ขายนะ เพราะคนที่เขาซื้อเครื่องเสียงมาเล่นเนี่ย เขาซื้อเครื่องเสียงมาเล่นกับเสียงของเขา เครื่องนี้อ่าบางคนบอกว่าเฮ้ยลอง คือลองเอาเป็นแอม solid ดิ นะหรือว่าลองคือแบบลองเอาเป็นแอมหลอดดิเป็นหลอดแบบไหนอะ เป็นแบบ push pull อย่างง้นอย่างนี้หรือเป็นแบบเป็น triode หรือเป็นเอาหรือว่าคือหรือว่าเป็นแอมแบบ single end อะไรก็ว่าเอาไป คือบางคนก็มีเป็น tube ดี เอ ซี คือแบบบางคนก็เป็นเออคือ ดี เอ ซี ตัวนี้มัน fully balance หรือเปล่า พอคือพอเรามาวางได้คือได้เครื่องเสียงมาเครื่องนึงเนี่ยพอเราใช้กับสายไฟนี้แล้วเป็นยังไง คือใช้สายกับคือใช้สายกับสัญญาณนี้เป็นยังไงชั้นวางบนชั้นวางเครื่องนี้เป็นยังไงหรือขาวางแบบนี้เป็นยังไงเราลองมาสลับเครื่องกันดูใช้ ซี ดี เป็นเครื่องรุ่นนี้ของรุ่นนี้แต่ใช้ ดี เอ ซี เป็นของตัวนี้ออกมาแล้วโทนเสียงจะเป็นยังไง คือมันเข้าทางไหมหรือมันย้อนแย้งหรือมันฟังไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ อ่ะเออแล้วเอางี้แล้วก่อนเดี๋ยวเราใช้ ดี เอ ซี เป็น solid อ่ะนะแล้วเราเข้ามาเป็น tube amp อะไรก็ว่าเข้าไปก็ ก็เอาง่ายๆก็คือเป็นการเป็นการเล่นกับเสียงของเขาเป็นการชอบที่จะสังเกตว่าเอ๊ะพอเราเสียบไปแล้วมันเป็นยังไงเสียงออกมาเป็นยังไงเออคือเรารู้สึกว่าเฮ้ยเฮ้ย เครื่องนี้มันให้ตำแหน่งดีกว่านะเอ๊ะแต่เครื่องนี้มันเสียงมันอิ่มกว่าหรือเปล่า เอ๊ะเอ๊ะเสียงอิ่มนี่มันมาจากเครื่องหรือมันมาจากขาวาง เอ๊ะหรือมันมาจากสายเราลองสลับถอดออกดูอันเนี้ยผมประเภทที่สี่เนี่ยผมเรียกว่าซื้อเครื่องเสียงมาเล่น ตรงนี้ผมผมคิดว่าเออคือถ้าถามผมนะคะจากจากทั้งหมดที่ ที่ที่ผมเห็นผมว่าลูกลูกค้าผมจำนวนมากอ่ะไม่น้อยก็ ก็คือประเภทที่สองแล้วก็สาม สี่ซึ่งประเภทที่สี่เนี่ย ค่อนข้างเยอะอยู่ระดับหนึ่งเลย ก็คือ โอเคคือทุกคนก็คือนักก็คือนักฟังอะฮะก็บางคนก็อาจคือบางคนก็อาจจะเป็นทุกอย่างแหละ แบบที่พูดมา คือหลักๆแล้วก็คือแบบคืออย่างน้อยก็ต้องมีประเภทที่หนึ่งก็คือซื้อมาต้องได้ฟัง ส่วนบางคนก็อ่ะพอขอแค่ได้ฟังแล้วก็เพื่อนมาฟังก็พอ บางคนก็คือพอพอคือพอฟังเสร็จแล้วแบบ ไม่ได้เครื่องเสียงมันต้องสวย มันต้องวางไว้อย่างดีในบนชั้นวางออกมาดูแล้วเท่ตั้งอลามแบบกลางบ้านอลังการในห้องฟังอะไรก็ว่าเข้าไป ก็ทุกคนก็เสพเล็กเสพน้อยกันตรงเนี้ยแหละครับ ก็หมายถึงว่าก็ แต่ยังคือแต่ว่าอย่าง Product คือ Entreq ของผมเนี่ย ถ้าถามว่าจะเข้าในกลุ่มลูกค้าไหนผมว่าน่าจะเข้าในกลุ่ม ลูกค้าที่สามที่สี่ประมาณนั้นอาจจะที่สองด้วยก็ได้ เพราะว่าถือว่ามันก็เป็นแบรนด์นำเข้าจากจากสวีเดน ที่แบบที่เรียกว่าใช้กันทั่วโลกอะครับ ไม่ว่าจะญี่ปุ่นฮ่องกง เอ่อเกาหลีทุกอย่างแถวเนี้ยก็ใช้กันหมด ก็โอเคครับก็ เดี๋ยวผมก็จะสรุปสั้นๆว่าเอ่อจากคือเป็นการเล่าสู่เล่าสู่กันฟังว่าที่ผ่านมาคือคือแบบ คือมุมมองของเรากับตลาดแล้วก็กลุ่มผู้เล่นแต่ละคนเนี่ยเป็นยังไงก็อย่างที่บอกก็คือเล่น ก็คือก็คือซื้อมาใช้นั่นแหละ คือเหมือนกับอย่างเช่นแบบน้องชายผมก็เฮ้ยแล้วไอ้เครื่องเสียงที่ลือจะยกให้อัวเนี่ย มันยังไงเอางี้ดีกว่าคือคือมันเสียบคือถ้าเกิดคือถ้าเกิดจะดูคอมพิวเตอร์แล้วมันเสียบคือไอ้ แดก มันมันรับคอมหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย คือถ้าอยากจะเล่น พี ห้า มันมันรับหรือเปล่าคือคือเขาคิดแค่นั้นแหละ อันนี้ก็คือประเภทที่หนึ่ง อย่างมาคือก็คือประเภทที่สองก็อย่างที่ผมเล่าว่า ก็คือเครื่องเสียงเนี่ยก็ต้องสวยด้วยอะไรอย่างเงี้ยแบรนด์ก็ต้องได้ที่มาก็ต้องได้คนแบบคนขายก็ต้องได้ ก็ ก็เรียกว่าเรื่องเรื่องเยอะขึ้นอีกอ่ะต่อมาที่สามที่สี่มันก็จะเป็นหนักไปทาง อ่าไอ้ใครนำเข้าก็ส่วนหนึ่งถ้าถ้ามันไม่ได้แย่เกินไปก็ เอามาเหอะเดี๋ยวชอบนักเดี๋ยวเอามาฟังเสียงก่อน เดี๋ยวเอามาฟังเสียงแล้วแบบชวนเพื่อนมาฟังด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวแบบเดี๋ยวขอฟังฟังกันมันๆหน่อย อันนี้ก็จะเป็นประเภทที่สามที่สี่ซึ่งถ้าถามว่าตลาดสำหรับตัวคือตัว Entreq ประเภทเป็นประเภทไหน ถ้าให้ผมเดาก็น่าจะเป็นประเภทที่สามที่สี่น่าจะมากที่สุดนะครับ